สวัสดีค่ะ พี่ๆสมาชิกอทบทุกท่าน พวกเราสามคน
น้องว่าน
น้องนุก
น้องออมจะมาแนะนำแอปพลิเคชันบนมือถือของพี่ๆกำลังพล
สามารถดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้
แอปออมทรัพย์สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งทาง Android และ iOS พิมพ์ค้นหา O O M S U B หรือสแกน คิว อาร์ Code วิธีการสมัครการใช้บริการ ให้พี่ๆกรอกหมายเลขบัตรประชาชน ระบบจะแสดงชื่อ นามสกุล และคลิกต่อไปค่ะ กรอกเบอร์มือถือ อีเมล ต้องเป็นอีเมลที่อยู่บนมือถือเท่านั้นนะคะ ส่วน ไอ ดี ผู้ใช้งานต้องเป็นตัวภาษาอังกฤษและตัวเลขค่ะ พี่ๆจะได้รับ โอ ที พี ผ่านอีเมล นำไปกรอกในช่องได้เลยค่ะ เมื่อพี่ๆกรอก โอ ที พี ยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้ว ระบบจะส่ง โอ ที พี Password ไปยังอีเมลพี่ๆอีกครั้งค่ะ กรอก ไอ ดี ที่พี่ๆตั้งไว้ในช่อง ไอ ดี ผู้ใช้งาน และนำ โอ ที พี Password ที่ส่งไปยังอีเมลล่าสุดนำมากรอกในช่องรหัสผ่าน สามารถคัดลอกหรือพิมพ์ก็ได้ แต่ขอให้ถูกต้องทุกตัวอักษรนะคะ ต่อไป ระบบจะให้พี่ๆกำหนดรหัสผ่านด้วยตนเอง โดยนำ โอ ที พี Password ที่ได้รับจากอีเมลล่าสุดนำมากรอกในช่องรหัสผ่านเดิม ช่องต่อไปตั้งรหัสผ่านอย่างน้อย แปด ตัวอักษร โดยมีอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่ พิมพ์เล็ก ตัวเลข และอักขระค่ะ เมื่อพี่ๆตั้งรหัสผ่านด้วยตนเองสำเร็จแล้ว ระบบจะกลับเข้าสู่หน้าล็อกอิน ให้พี่ๆกรอก ไอ ดี ผู้ใช้งาน และรหัสผ่านที่ได้ตั้งไว้ และเข้าสู่หน้าระบบได้เลยค่ะ
หน้าจอหลักแอปออมทรัพย์ประกอบด้วย หนึ่ง บัญชีของฉัน พี่ๆสามารถตรวจสอบยอดเงินอทบฝากและเงินกู้ได้ด้วยตนเองค่ะ สอง ยื่นเรื่องกู้ หากพี่ๆต้องการกู้ สามารถยื่นกู้ผ่านแอปได้เลยค่ะ สาม ถอนเงินอทบฝาก กำลังพลที่เกษียณอายุหรือลาออก สามารถยื่นถอนเงินอทบฝากผ่านแอปได้เลยค่ะ สี่ ถอนดอกเบี้ย พี่ๆสามารถคลิกถอนดอกเบี้ยประจำปีได้ด้วยตนเองค่ะ ห้า คู่คิด คู่คิดจะช่วยวางแผนการฝากเงิน การกู้เงินของพี่ๆค่ะ หากพี่ๆไม่มีบัญชีกรุงไทย สามารถเปิดผ่านแอปได้เลยค่ะ
พี่ๆกำลังพลสามารถตรวจสอบยอดเงินอทบได้ด้วยตนเอง โดยการคลิกบัญชีของฉัน หน้าจอจะแสดงข้อมูล ยอดเงินฝาก เงินกู้ และรายการเดินบัญชีค่ะ สามารถตรวจสอบดูย้อนหลังได้ถึงปี สี่สิบเจ็ด เลยนะคะ คลิกที่เงินฝาก หน้าจอจะแสดง ชื่อบัญชี อัตราดอกเบี้ย และยอดเงินฝากค่ะ คลิกที่เงินกู้ หน้าจอจะแสดง วงเงินกู้ อัตราดอกเบี้ย งวดคงเหลือ ยอดผ่อนรายเดือน และผู้ค้ำประกันค่ะ
ผู้คิด หากพี่ๆคลิกคำนวณชำระปิดบัญชี โดยเลือกวันเดือนปีที่ต้องการชำระและกดตรวจสอบ พี่ๆจะทราบยอดประมาณการชำระเงินกู้อทบค่ะ เงินสดทันใจ เลือกหัวข้อคำนวณเงินที่ถอนได้ จะแสดงยอดขอถอนดอกเบี้ยเงินอทบฝากประจำปีนะคะ ถ้าหากพี่ๆคนไหนทำเรื่องขอถอนดอกเบี้ยมาแล้ว จะไม่มียอดแสดงค่ะ หากเลือกหัวข้อคำนวณเงินกู้ ระบบจะแสดงการคำนวณประเภทเงินกู้ ที่พี่ๆสามารถกู้ได้ จากฐานเงินอทบฝากของพี่ๆค่ะ ออกจากสมาชิก พี่ๆสามารถคำนวณยอดเงินอทบในอนาคต ถ้าหากพี่ๆจะออกจากประจำการ ระบบจะแสดงข้อมูลอทบ ทั้งเงินฝาก เงินกู้ จะเป็นการประมาณการในระยะเวลา สิบ ปีค่ะ รายงานสถานภาพเงินอทบ พี่ๆสามารถดาวน์โหลดได้โดย คลิกที่ปุ่มสถานภาพด้านล่าง กดปุ่มดาวน์โหลดรายงาน วิธีเปิด ใส่รหัสผ่านด้วยหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักของพี่ๆค่ะ
แนบบัญชีธนาคาร พี่ๆต้องแนบบัญชีธนาคารกรุงไทยก่อนทำธุรกรรมอทบนะคะ เมื่อพี่ๆเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว ให้พี่ๆกดปุ่มตั้งค่าด้านล่างขวามือ กดเปลี่ยนบัญชีธนาคาร กรอกเลขที่บัญชี และกรอกชื่อบัญชี โดยกรอกชื่อบัญชีตามสมุดธนาคาร เลือกบัญชีธนาคารกรุงไทย จากนั้นแนบรูปสมุดธนาคารกรุงไทยค่ะ เมื่อพี่ๆกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้พี่ๆกดส่งคำขอ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบความถูกต้องของบัญชีธนาคารค่ะ เมื่อคำขออนุมัติเรียบร้อยแล้ว พี่ๆสามารถทำธุรกรรมผ่านแอปออมทรัพย์ได้เลยค่ะ
ชำระเงินผ่านแอปออมทรัพย์ง่ายนิดเดียว พี่ๆสามารถชำระเงินเพื่อปิดบัญชีเงินกู้อทบ โดยพี่ๆเข้าเมนูบัญชีของฉัน และเลือกประเภทที่ต้องการชำระค่ะ จากนั้นคลิกปุ่มชำระเงิน ระบบจะแสดงยอดหนี้คงเหลือทั้งหมด ให้คลิกที่ปุ่มชำระเงินกู้ ระบบจะแสดงบาร์โค้ดชำระเงิน แต่ถ้าพี่ๆต้องการชำระเงินแค่เพียงบางส่วน กดปุ่มชำระเพิ่มเติม โดยระบุจำนวนเงินที่ต้องการชำระในช่อง และกดปุ่มชำระเงินกู้ค่ะ ระบบจะแสดงบาร์โค้ดตามจำนวนเงินที่ระบุไว้ ให้พี่ๆบันทึกหน้าจอบาร์โค้ดนี้ไว้ แล้วนำไปชำระที่แอป เน็ก ธนาคารกรุงไทย หรือหน้าเคาน์เตอร์ธนาคารกรุงไทยได้ทุกสาขา บาร์โค้ดนี้ต้องชำระภายในวันที่บันทึกนะคะ เพราะทางอทบคิดดอกเบี้ยรายวันค่ะ เมื่อชำระเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องส่งหลักฐานมาที่อทบนะคะ ในวันถัดไป ระบบจะปิดยอดหรือชำระบางส่วน แสดงในรายการเดินบัญชีค่ะ พี่ๆสามารถขอใบเสร็จรับเงิน โดยกดปุ่มขอใบเสร็จรับเงิน เลือกวันเดือนปี และกดลูกศรดาวน์โหลดไว้ เพื่อนำไปแสดงเป็นหลักฐานในการชำระเงิน ให้แก่เจ้าหน้าที่สวัสดิการและเจ้าหน้าที่การเงิน งดหักในเดือนต่อไปค่ะ การออมทรัพย์กรมสวัสดิการทหารบก ยินดีให้บริการค่ะ
ยินดีให้บริการ